อาการพูด กับผู้บวชใหม่ ในวันนี้ ผมจะพูดโดยหัวข้อว่า ความเข้าใจผิด เกี่ยวกับการเรียน ในครั้งที่แล้วมาได้พูดถึง การเข้าใจผิดเกี่ยวกับการบวช เดี๋ยวนี้ก็มาถึง ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเรียนซึ่งมันเนื่องกันอยู่ เมื่อมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการบวช ก็ไม่ต้องสงสัย ย่อมมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเรียน เราต้องดูดีมาตั้งแต่การบวช ว่ามันผิด มันเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูก มาในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ไม่น้อย หรือมาก ที่สุดเหมือนกัน ที่บวชกันอย่างไม่รู้ว่า วัตถุประสงค์แท้จริงนั่นเป็นอย่างไร มันพระอาสลัวสลัวคล้ายๆกับเชื่อแน่ว่าดีแน่ คนเราเมื่อเชื่อว่าดีแน่แล้วมันก็ไม่ สนใจจะ ดูรายละเอียดอะไรกันต่อไปอีกก็เอาเลย มันมาบวชนี่มันดีแน่มันก็เอาเลย น่าจะเป็นนักศึกษา เป็นปัญญาชนเป็นอะไรก็มักจะเป็นซะอย่างนี้ แล้วยังแถมเจืออยู่ด้วยประเพณี นักศึกษาหรือปัญญาชนก็มีส่วนที่บวชตามประเพณี บวกกับเชื่อมันดีแน่ ก็ไม่ได้ดูกันให้ละเอียดละออนัก ไอ้ส่วนที่มันสลัวหรือที่มันไม่ชัดเจน นั่นมันมีทางจะทำให้เข้าใจผิดได้ หรือมันเฉนิดหน่อยได้ เราจะต้อง ชำระกันให้ สะอาด ไปตั้งแต่ วัตถุประสงค์ของการบวช วัตถุประสงค์การเรียนมันก็ อนุโลมตามกันไปได้ โดยถูกต้อง ผู้ที่ ไม่เคยบวช ก็ยิ่งเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเรียน เพราะว่าเขาเข้าใจผิดต่อการบวชเสียเต็มประดาแล้ว เมื่อเข้าใจผิดต่อการเรียน ของผู้บวช แม้ว่าการเรียนนั่นมันมีอยู่อย่างถูกต้อง เขาก็มองไม่เห็น ยิ่งเป็นผู้ที่ไม่เคยบวชชนิดอวดดี หรือประมาทไปแล้วก็ยิ่งมองไม่เห็นเดี๋ยวนี้ก็มีอย่างนี้อยู่จริงๆผู้ที่ไม่เคยบวชกับอวดดีดูหมิ่นดูถูกการเรียนของพระ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าพระไม่มีข้อบกพร่องที่จะถูกให้ดูถูกดูหมิ่นมันก็มีเหมือนกัน มันก็มี เจือกันอยู่ ความเข้าใจผิด ต่อการเล่าเรียนของพระนี่ มันก็ มีมานานแล้ว ได้ยินได้ฟังมา ในทางที่ไม่ตรง ตามความเป็นจริง เพื่อประชาชนพวกหนึ่งเขาก็บวชตามธรรมเนียมตามประเพณีแล้วก็บวชแล้วให้เรียนอะไรก็เป็นประเพณีไป อย่างนี้คนที่มีปัญญาสมัยนี้ก็ยอมรับไม่ได้ ก็ดูหมิ่นหรือดูถูกได้ มันเป็นเรื่อง งมงายโดยไม่รู้ตัว คือคนที่มีปัญญาสมัยนี้กับดูถูกการเรียนทางศาสนา เพราะได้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 รับบอกเล่าแต่เรื่องการเรียนที่มันไม่ถูกต้อง มันก็เลยพลอยดูหมิ่น พระศาสนาทั้งหมดเลย ทั้งกลุ่มทั้งกระบี่ไปด้วยเลย กระทั่ง นักศึกษาปัจจุบันนี่จะ ประณามเจ้าพระไตรปิฎกทั้งหมดนะมันไร้สาระ อย่างนั้นก็ไร้สาระสำหรับเขา หรือคนที่คล้ายๆกับเขา ในโลกนี้ก็มีคนคล้ายๆกับเขามากก็เลยพระไตรปิฎกนี้มันไร้สาระสำหรับคนทั้งโลก นี่เมื่อพระไตรปิฎกซึ่งเป็นหลักเป็นต้นตอการศึกษาถูกดูหมิ่นซะอย่างนี้แล้วมันก็ เห็นว่าการเรียนทางศาสนานี่มัน ก็ถูกดูหมิ่น คือถูกเข้าใจผิด และผู้เข้าใจผิดอย่างนี้อาจจะมีอยู่แม้ ในหมู่พวกที่บวชแล้วนั่นเอง พระหรือเณรโง่ๆบางคนมันก็เข้าใจอย่างนี้ บางทีเป็นปมด้อยของคนนั้นมันไม่อาจจะศึกษา พระบาลีหรือพระไตรปิฎกโดยทั่วถึงมันก็ยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัวว่าไร้สาระไม่จำเป็น ก็ทำอะไรไปวันหนึ่งวันหนึ่งตามชอบใจ ของตัวเองเสีย นั่นส่วนใหญ่จึงไม่ได้เรียนหลักพระพุทธศาสนา แม้ที่เป็นหลักทางปริยัติ ในส่วนหลักทางปฏิบัติมันก็ยังโง่อยู่นั่นแหละ มันยิ่งไม่รู้ มากไปกว่าหลักทางปริยัติไปอีก เดี๋ยวก็จะพูดกันถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะ นี่เรียกว่าผู้ที่ไม่เคยบวชนี่มันก็ เข้าใจผิดเกี่ยวกับการเรียน ของนักบวช ที่คนที่บวชเข้ามาอย่างงมงาย ก็เหมือนกันอีกเข้าใจผิดต่อการเรียน ของบรรพชิตหรือของตัวเอง ถ้ามาบวชเข้ามาอย่างงมงายนี่มันมีหลายแบบ มันงมงายมีหลายแบบ อย่างตามประเพณีก็ต้องถือว่างมงายเหมือนกันแต่มันงมงายบริสุทธิ์น้อย นี่ประเพณีเป็นหลักโดยเชื่อว่าแน่ว่าดีจริง ก็ต้องจัดว่าในพวกงมงาย มันก็ บริสุทธิ์ใจงมงายโดยบริสุทธิ์ใจ ถ้างมงายได้ความเห็นผิดความเข้าใจผิดอย่างอื่นแล้วก็เรียกว่ามันเลวร้ายลงไปอีก บวชเข้ามาอย่างงมงาย โดยวิธีใดวิธีหนึ่งในหลายหลายหลายวิธีของความงมงาย ก็เลยเข้าใจผิดต่อการเรียน ไม่รู้จัก โดยแท้จริง ต่อสิ่งที่เรียกว่าพรหมจรรย์หรือบรรพชา หรืออะไรทำนองนั้นอย่างที่ได้กล่าวกันบ่อยๆ ไม่รู้จักตัวพรหมจรรย์ คำนี้เป็นชื่อของการประพฤติปฏิบัติ ทั้งหมดในพระพุทธศาสนา รวมทั้งการเล่าเรียนด้วย เรียกว่าปริยัติพรหมจรรย์ปฏิปัตติพรหมจรรย์ปฏิเวทพรหมจรรย์ ปริยัติพรหมจรรย์ก็ประพฤติอย่างเคร่งครัดในการศึกษาเล่าเรียนหลักธรรม ปฏิปัตติพรหมจรรย์ก็ปฏิบัติ สูงสุด ฝีไม้ลายมือของตน ปฏิเวทพรหมจรรย์ก็มันถึงขั้นตอนที่ได้เสวยผลอยู่ เสวยผลอยู่เป็นประจำจะปฏิบัติต่อไปอีกก็ได้ถ้ายังไม่ถึงที่สุด คำว่าพรหมจรรย์นี้ยังต้องยอมรับนับถือกันว่าเป็นคำแรกที่สุดในบรรดาคำ สำคัญชนิดนี้ในพระพุทธศาสนา ที่เกี่ยวกับ การดำรงอยู่แห่งศาสนาหรือการบวชเข้ามาของกุลบุตร พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเป็นคำแรกแก่ผู้ที่ สมควรบวชหรือยอมให้บวชว่า เอหิภิกขุ มาเถิดภิกษุพรหมจริยังจระ หิ จงประพฤติพรหมจรรย์ แต่ภาษาบาลีนี้แปลรวมกันว่าจงมาประพฤติพรหมจรรย์ คำว่าพรหมจรรย์เป็นคำแรก ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ใช้เกี่ยวกับการ ดำรงศาสนาหรือการเข้าบวชเข้ามาของกุลบุตร ท่านไม่ได้ใช้คำอื่น ซึ่งเราใช้กันอยู่ในเวลานี้ท่านใช้จงมาประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อทำพรหมจรรย์ก็คือทำทุกอย่างที่มันจะทำให้ ความทุกข์ สิ้นสุดลงไป การกระทำให้สิ้น ให้สิ้นสุดแห่งความทุกข์ในพรหมจรรย์ความหมายพรหมจรรย์จึงว่าจงมาประพฤติพรหมจรรย์ ทุกขัสสะอันตกิริยายะเพื่อความ เพื่อการกระทำซึ่งที่สุดแห่งความทุกข์ ถ้าเราเอาความหมายตรงๆว่าพรหมจรรย์นี่ก็คือการกระทำที่สุด แก่ความทุกข์ จะโดยวิธีใดโดยส่วนไหนตอนไหนก็รวม อยู่ ในระบบเดียวกันหมด คือมันเกิดการทำที่สุดทุกข์ขึ้นมาจนได้ ได้ฟังคำสอนก็เป็นส่วนปริยัติแล้วไปปฏิบัติก็เป็นส่วนปฏิบัติผลเกิดขึ้นรู้สึกอยู่แก่ใจก็เป็นส่วนปฏิเวท พรหมจรรย์จึงมีทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติทั้งปฏิเวท แต่ก็หมาย ถึงลักษณะที่พอเหมาะพอดีแล้วกลมกลืนกันไป ไม่เป็นปริยัติที่เฟ้อ เหมือนอย่างเดี๋ยวนี้คือปริยัติมากเกินไป จนไม่มีปฏิบัติหรือมีน้อย เพราะมันไปยุ่งกับปริยัติจนเกินไปมันก็ทำให้ปริยัติปฏิบัตินั้นหมดโอกาส หมดเวลาไปได้ ในเรื่องปฏิเวทก็ยิ่งไม่มี ขอให้เล่าเรียนให้ถูกต้อง